สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเช็คสิทธิ์ประกันสังคมง่ายๆ ผ่านแอปพลิเคชัน SSO Connect นะคะ ขั้นแรกดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน SSO Connect ไว้ในโทรศัพท์มือถือ จากนั้นกดเข้าไปในแอปได้เลยค่ะ แอปจะขึ้นให้เราเข้าสู่ระบบสำหรับคนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะ สามารถกดปุ่มลงทะเบียนเพื่อกรอกรายละเอียดต่างๆ และสมัครสมาชิกได้เลยค่ะสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนแล้ว เราก็กรอกเลขบัตรประชาชนพร้อมรหัสผ่านไปได้เลยค่ะ เมื่อกรอกเสร็จแล้วกดเข้าสู่ระบบค่ะ จะเข้าสู่หน้าแอป โดยที่แอป SSO จะแสดงชื่อโรงพยาบาลที่เราสังกัดประกันสังคม และยอดเงินสมทบชราภาพที่ประกันสังคมสมทบให้เราจนถึงปัจจุบัน และสิทธิทันตกรรมคงเหลือค่ะ โดยสิทธินี้ประกันสังคมจะให้เรา 900 บาทต่อปี เราควรใช้เงินนี้ให้หมดภายในสิ้นปีนะคะ เพราะว่าจะไม่มีการสมทบไปในปีหน้าค่ะ ต่อไปแอปจะมีรายละเอียดเงินสมทบชราภาพนะคะ เมื่อกดเข้าไปจะแสดงเงินสมทบชราภาพในแต่ละปี และยอดรวมเงินสมทบชราภาพที่เรามีค่ะ ต่อไปจะเป็นเงินสมทบผู้ประกันตน เมื่อกดเข้าไปจะมีเงินสมทบที่รัฐสมทบให้เราในแต่ละปีนะคะ รวมยอดเงินเป็น 2,100 บาท ต่อไปเป็นการเบิกสิทธิประโยชน์ค่ะ แอปจะแสดงรายละเอียดการเบิกสิทธิประโยชน์ อย่างเช่นปีนี้ยังไม่ได้เบิกสิทธิประโยชน์อะไรเลยนะคะ แต่ในปี 63 ได้เบิกสิทธิประโยชน์การทำฟันไปแล้ว 900 บาท ขอเน้นย้ำตรงนี้นะคะ ว่าเราควรใช้ให้หมดในทุกปี เพราะว่าจะไม่มีการสมทบไปปีหน้าค่ะ ต่อไปเป็นค่ารักษาทันตกรรม เมื่อกดเข้าไปแล้วจะขึ้นยอดเงินคงเหลือค่ารักษาทันตกรรมในแต่ละปีค่ะ ซึ่งขอเน้นย้ำนะคะ ตรงนี้ให้เราใช้เงิน 900 บาทนี้ให้หมดภายในสิ้นปีค่ะ เพราะว่าทางประกันสังคมไม่ได้ทบยอดให้เราไปถึงปีหน้านะคะ ต่อไปเป็นการเปลี่ยนโรงพยาบาล เมื่อกดเข้าไปแล้วจะเห็นว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงโรงพยาบาลที่สังกัดประกันสังคมได้ผ่านแอปได้ง่าย ๆ เลยค่ะ และสุดท้ายเป็นข่าวประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับสิทธิประกันสังคมค่ะ เพียงเท่านี้ท่านก็จะสามารถเช็คสิทธิประกันสังคม รวมถึงยอดเงินสมทบชราภาพในแต่ละปี และสิทธิทันตกรรมคงเหลือของท่านผ่านแอปพลิเคชันง่าย ๆ ในมือถือของท่านได้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
สามารถติดตามชม สาระน่ารู้เกี่ยวกับสวัสดิการที่เราควรได้รับ ในช่อง 226 แบ่งข่าว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ